เมื่อวันที่ 24
กรกฎาคม พ.ศ. 2565 ดร.เอกพันธุ์ อินทร์ใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี
เป็นประธานในพิธีปิด
โครงการอบรมการจัดแผนและงบประมาณทางการศึกษา สำหรับพนักงานครูเทศบาล พนักงานจ้าง และบุคลากรทางการศึกษาเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี โดยมี ดร.สุวรรณ พิณตานนท์ พร้อมคณะ เป็นวิทยากรบรรยายประเด็นศึกษา และทำความเข้าใจเกี่ยวกับระเบียบรายได้สถานศึกษา ซึ่งมีผลต่อการจัดทำแผนพัฒนาการศึกษา พ.ศ. 2566 ถึง พ.ศ. 2570 ณ ห้องประชุมชั้น 3 เทศบาลเมืองสุพรรณบุรี